นับเลยมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9อะไรกันมา
ใช่
หรือว่าซัดเลย
ไม่พูดนะซัดเลย
พูดซัดเลยคือมันก็มีวิธีของแต่ละนักแสดงแต่ละคนอยู่แล้วมันก็แบบให้กำลังใจกันแบบเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบมาว่ะเอาหน่อยว่ะอะไร
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จบซีนเราก็จะแบบว่าจับมือกอดกันก็10
เมื่อไหร่เจอคำว่าเสียให้พูดว่า
มิซึมิ
มิซึมินะครับ
โอเคได้มาเริ่ม
และเราสามารถนับได้ตั้ง3เลขก็ได้นะแบบ
ฮะ
1 2 3 1 2
อ๋อ
ถ้าพร้อมการแข่งขันแล้ว เราเริ่มที่1 2
3 4ผมออกเลยเหรอไม่ให้ผมแก้ตัวหน่อย
ไม่มีแก๊ส
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เอาเหงื่อแตกหมดแล้ว ลงมาที่บ้านให้อภัยแล้ว เอาไม่ลง คุณ
1 2แพ้ล่ะ20 วิสุดท้ายแล้วยังไม่ลงมาเลยอ่ะ
ทีมแพทย์ครับ
เจ็บแล้ว ก่อนที่เราจะไปถึงการลงโทษใดๆต้องให้น้องๆทั้งสองคนฝากในส่วนของซีรีส์ด้วย
ใช่
ฝากผลงานสัก
ฝากผลงานหน่อยฝากงานหน่อย
ฝากซีรีส์ซะหน่อยนะ ก็มาแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบนะครับ Lovely Writer นะครับ
ครับ
on air ทุกวันพุธเวลา 4:53 น.นะฮะ
สามารถดูในช่องทางนะครับ3กด33
บอกเลยว่ามันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
ใช่
ขอบคุณมากผมใกล้เป็นลมแล้ว
ใจเย็นแต่เดี๋ยวต้องโดนลงโทษแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับรายการเราก็จะมีของรางวัลมามอบให้เหมือนเดิมรู้สึกหน่อยถามความรู้สึกหน่อย
ใช่แต่ว่าตอนนี้ต้องนี่ก่อน ใช่ ฉันปรบมือแรงๆให้กับคุณอัพค่ะคือคุณอัพมีสปิริตมากตอนขึ้นไปเอาจริงๆตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
สนุกมาก
กลัวมันรู้สึกไม่ปลอดภัย
แต่วัน
ไปพี่ก้าวไปพี่ก้าวก่อน
เดี๋ยวก่อนเร็วๆไปแล้วนะไปแล้วนะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คิดถึงมาก
เราเจอกันบ่อยแล้วครับ
เราเคยไปปลูกต้นไม้ด้วยกัน
ทำไมอ่ะ เราชอบไปแบบไปเยี่ยมคนแก่เราก็เลยเจอเขาบ่อย
ใช่
คุณผู้ชมคะไม่พูดเรื่องไร้สาระค่ะพระเอกมาขนาดนี้ก่อนอื่นให้เขาแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
สวัสดีนะครับผมเก้านพเก้านะครับ
สวัสดีครับผม uppoompat ครับ
แค่นี้
จริงๆทั้งคู่มีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วแหละเราก็ต้องเหมือนแบบนึกออกมามันต้องมีความจิ้นเยอะๆหันมองสคริปต์
พี่หันมองอะไร ไม่ทำการบ้านอีกแล้ว
คุณผู้ชม ปกติฉันใส่แว่นวันนี้ไม่ใส่แว่น
ไม่จริงๆหรือถ้าจะทำแบบนี้ให้น้องเขาอ่านคำ
อ่าน
เนี่ย
อ่านแล้วตอบเลยอ่านแล้วตอบเลย
มากลาง
เก้าเราเจอกันหลายทีให้เกียรติเราด้วย
อ๋อได้
แล้วลูกค้านั่งอยู่อ่ะ
มีลูกค้าเหรอ
ตัด
เนื่องจากเราสองคนแพ้นะคะคุณอัพเขาก็ต้องมาดูว่าแต่ละอันมันเป็นยังไงดูอันนี้แล้วเป็นไงคุณ
ได้หมดชิว
นี่
เอาเหงื่อแตกหมดแล้ว
ชิวชิว
นี่ คุณถ้าคุณชิวคุณลงมาช่วยฉันตั้งแต่ต้นนะคะเราชนะไปแล้วค่ะมันมีอันนี้นะเป็นอันนี้กับอันนี้คุณเลือกอันไหน
เอาตอนออกมาไงเจาะตรงนี้เจาะหน้าตรงนี้แล้วทำ slow 50 เฟรม
นี่สร้างสรรค์ถ้าเธอลงมาตั้งแต่ต้นเราชนะค่ะ
นี่
ไหนพูดซิพูดซิ
คุณจะได้50 เฟรมจากแต่ละขั้น
อ๋อช่วงนี้ไม่ได้ช่วงเบรกกองนะคะเป็นช่วงที่ทุกคนลองว่าบทลงโทษจะเป็นยังไงซึ่งน้องก้าวเป็นคนที่นิสัยดีมากน้องก้าวเป็นผู้ชนะนะคะน้องก้าวเป็นผู้แพ้แต่ว่าก้าวบอกว่าจะเล่นเป็นเพื่อนเพื่อนซึ่งนี่เลยไม่ต้องเล่นสบายใจ
เอา เดี๋ยวไปเล่นด้วยกันก่อนเล่นด้วยกันเนี่ย3 คน
สามอันนี้นะสามอันนี้เอาปะล่ะถ้าสามอันนี้ลงเลย
ไม่เล่นด้วยกันไม่ได้ ชนกันแน่นอน
มึง ไปเลยเธอบอกเธอจะขึ้นไง
<laughs>